สงสัยกันไหม ปวดเหงือก ปวดฟัน ต้องแปรงฟันยังไง เรามีคำแนะนำมาให้แล้ว
วันนี้ผมจะมาสาธิตการแปรงฟันสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเหงือกหรือปวดฟันเมื่อหลังจากที่พี่ได้ไปรักษาจากทันตแพทย์เช่นการขูดหินปูนท่านจะมีอาการปวดฟันหรือปวดเหงือกหรือไปเการากฟันมาคุณก็รู้สึกว่ามีอาการปวดฟันหรือปวดเหงือกขึ้นมานะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรนะครับเราก็บีบต้องบีบให้เต็มแปรงเลยนะครับไม่ใช่เช่าเม็ดถั่วเขียวเพื่อให้ตัวยาเนี่ยมันเข้าไปทั่วทั้งปากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่คุณปวดนะครับขั้นแรกนะครับคุณก็เอาแปรงเนี่ยแหละทาไปที่ตรงที่จุดที่คุณปวดเลยโปะเข้าไปเลยแล้วก็แปรงไปอย่างธรรมดานะครับแปรงฟันตรงหน้าตัดตรงข้างปัดไปแล้วก็บ้วนน้ำทิ้งนะครับเสร็จแล้วคุณก็จะรู้สึกอาการปวดก็จะบรรเทาลงไป นะครับ